สวัสดีค่ะแม่หมอตุ๊กตาพยากรณ์จ้าสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีผู้ที่เข้ามาชมคลิปแม่หมอนะคะแม่หมอตุ๊กตาพยากรณ์นะคะถ้าหากใครที่จะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์เลยนะคะที่แม่หมอเอาไว้ใต้คลิปนะคะแอดมาเลยนะคะค่าครูของแม่หมอนั้น100 บาทนะคะหรือถ้าใครที่ไม่ต้องการจ่ายค่าครูคือมีเรื่องนิดหน่อยนะคะคำถาม2คำถามก็เข้าไปกดติดตามที่ช่องเพจนะคะที่เพจแม่หมอตุ๊กตาพยากรณ์เพจบางครั้งแม่หมอก็ไลฟ์สดนะคะบางครั้งก็ไม่ได้ไลฟ์ตามวาระเหตุการณ์เนื่องจากว่าแม่หมอมีภารกิจเยอะ คลิปนี้เรามาทำนายวันเสาร์นะคะผู้ชายที่เกิดวันเสาร์เดือนกรกฎาคม ดวงชะตาวาสนาในเดือนกรกฎาคม 2565 สุขภาพระวังโรคเก่าจะกำเริบนะคะระวังเรื่องอุบัติเหตุการเดินทางถ้าไม่จำเป็นอย่าเดินทางนะคะถ้าเดินทางก็ให้ระมัดระวังตั้งสติให้มากๆนะคะคนที่มีโรคประจำตัวก็อาจจะกำเริบขึ้นในเดือนนี้นะคะแล้วก็อุบัติเหตุด้วยนะคะก็คือให้ระวังนะคะให้ระวังให้ตั้งสตินะคะให้ตั้งสติดีๆให้อย่าใจร้อนเอาง่ายๆอย่าใจร้อนนะคะมันจะพลาดพลั้งนะคะให้ใจเย็นๆไปไหนมาไหนเดินทางถ้าใครทำงานขับรถนี่ก็ขับช้าๆดูหน้าดูหลังให้ดีๆถ้าตั้งสติไปง่ายๆนะคะ จะไม่เกิดนะคะที่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุก็คือเกิดจากเรารีบนะคะรีบเร่งนะคะแล้วก็ไปปะทะ ไปได้ถูกจังหวะหรือ พลาดพลั้งไปนะคะอันนี้คือผู้ชายเกิดวันเสาร์เรื่องสุขภาพ การเงินนะคะการเงินคุณกุ้มใจที่ผ่านมากุ้มใจเรื่องเงินหมุนไม่ทันนะคะการเงินนะคะหมุน ถ้ามีสิ่งจำเป็นที่เราต้องขายนะคะบางท่านนะคะจะขายของมาชำระหนี้หรือมาหมุนเวียนในเรื่องการเงินเนี่ยไม่กล้าขายนะคะเสียดายบอกเลยว่าอย่าเสียดายเพราะว่าสิ่งที่คุณจะขายเพราะว่าถึงเก็บไว้ก็ไม่ได้มีประโยชน์มากไปเกินกว่าให้ขายไปเลยตัดสินใจขายไปเลยนะคะแล้วก็มีการลงทุนใหม่ด้วยนะสำหรับบางท่านมีการลงทุนใหม่ให้ลงทุนน้อยๆไปหามากนะคะอย่าเพิ่งลงทุนแบบว่าอย่าเพิ่งใส่ทุนเยอะนะคะให้เอาน้อยๆเอาแบบ ทดลองซอฟๆชิมๆก่อนนะคะดูจังหวะมันก่อนนะคะเรื่องการลงทุนส่วนเรื่องคนที่คุยกับทำสัญญาอะไรพวกนี้ก็ ให้ระวังนะคะสัญญาให้ระวังนะคะเสียเปรียบหรือว่าไม่ชัดเจนก็อย่าทำนะคะเรื่องการเงินให้ระมัดระวังนะเดือนนี้ การงานนะคะการงานก็ต่อยอดจากเรื่องการเงินเมื่อตะกี้นะคะให้ระมัดระวังไม่จำเป็นเราก็อย่าไปทำสัญญาคือให้เราดูให้ชัดเจนก่อนถ้าไม่ชัดเจนถ้ายังสงสัยอย่าตัดสินใจเด็ดขาดมันจะพลาดนะคะมันจะพลาดมันจะมีปัญหานะคะแล้วก็ อาจจะมีงานใหม่เข้ามาเสริมด้วยนะคะถ้ามีงานใหม่เข้ามาเสริมแล้วคว้าเอาไว้ก่อนนะผู้ชายที่เกิดวันเสาร์ถ้ามีงานใหม่เข้ามาเสริมคว้าเอาไว้ก่อนงานถนัดหรือไม่ถนัดก็คว้านะคะจะมีความสุขกับงานมากเลยนะคะแล้วก็งานเงินเข้านะคะระวังเรื่องสุขภาพด้วยจะมีการเจ็บป่วยจากการงานนะคะ ครอบครัวจะหนุนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในเดือนนี้ไม่ว่าคุณมีปัญหาอะไรอย่าเก็บเอาไว้บางท่านไม่คุยกับครอบครัวไปคุยนะคะครอบครัวผู้ใหญ่ให้การอุปการะครอบครัวหนุนคุณเป็นอย่างดีช่วยเหลือภารกิจหลายๆเรื่องท่านลุล่วงให้คุยให้เขาฟังนะคะครอบครัวหนุนนะคะหนุนทุกเรื่องนะคะเรื่องไม่เข้าใจกันก็จะเข้าใจกัน ความรักนะคะความรักนะคะใครที่มีรักอยู่แล้วมีภรรยาอยู่แล้วนะคะอย่าไปมีผู้หญิงอื่นมารักมาชอบนี่อย่าเขวเด็ดขาดนะคะเพราะว่ามันเป็นชั่ววูบแล้วมันจะทำให้เดือดร้อนแล้วมันจะได้ใหม่แล้วก็เสียเก่าแล้วสิ่งใหม่ก็ไม่ได้เท่าเดิมหมายถึงว่าบางคนนะมีตัดสินใจด้วยนะว่ามีผู้หญิงคนใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วคิดว่าจะดีกว่าภรรยาจะตัดสินใจไปอยู่กับคนใหม่ดีกว่าคนเก่าไม่นะคะไม่เลยมันคือสิ่งที่หลอกล่อคุณนะคะเรื่องความรักส่วนใครที่โสดนะคะที่โสดอยากมีคู่ให้ไปบวชนั่งสมาธิก่อนแผ่เมตตานะคะแล้วคนรักถึงจะมานะคะไป ต้องถึงขั้นคือมันจะมีผู้ชายที่เกิดวันเสาร์หลายๆท่านที่แบบโสดสนิทที่เรียกว่าจะจีบใครก็ไม่ได้แล้วก็ไม่มีใครมาให้จีบแล้วก็ไม่รู้จะจีบใครแต่ต้องการมีคู่โกนผมบวชนะคะแต่ว่าให้บวชฝึกกรรมฐานเลยนะคะอย่างน้อย1 พรรษานะคะพอออกมาแล้วไม่ใช่ไปบวชเล่นนะบวชปฏิบัติจริงพอสึกออกมาแล้วนะคะท่านไม่ต้องไปถามหาคู่หรอกค่ะเขาจะมายืนรออยู่หน้าวัดเลยนะคะได้คู่ดีด้วย แต่ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่ได้อันนี้เฉพาะผู้ชายที่ยังโสดแล้วก็ไม่มีคนจีบไม่มีใครจีบแบบเบิ้งว้างที่ต้องการคู่นะคะส่วนคนที่มีคู่นะคะในเดือนนี้อาจจะก่อยนิดนึงนะคะอาจจะเงาเงาหงอยๆนะคะเหมือนมันจืดชืดจืดจางแต่ว่ามันเป็นเพียงเหตุการณ์เฉยๆนะคะปล่อยผ่านไม่ต้องทำอะไรทุกอย่างจะเริ่มดีเข้าดีเองนะคะ เสริมดวงนะคะ การเสริมดวงคือให้ไปชำระหนี้สงฆ์นะคะชำระหนี้สงฆ์1 บาท 2 บาทนะคะให้อธิษฐานจิตชำระหนี้สงฆ์เท่าไหร่ก็ได้นะคะชำระหนี้สงฆ์หลายๆวัดและเยอะทำบ่อยๆทำประจำทำทั้งเดือนนะคะทำทุกวันเลยนะคะให้ชำระหนี้สงฆ์นะคะ สรุปนะคะ สรุปก็คือในเดือนนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องการจ่ายเงินแล้วก็เรื่องงานเรื่องการเดินทางทุกเรื่องแล้วก็อะไรที่ไม่ชัดเจนจงอย่าทำนะคะตั้งภาวนาแล้วก็ชำระหนี้สงฆ์นะคะชำระหนี้สงฆ์แล้วก็จะมีเรื่องเครียดให้หลายเรื่องกระทะเข้ามามันเป็นกรรมเก่านะคะให้ชำระหนี้สงฆ์นะคะทำหลายๆวัดทำไปเรื่อยๆเดือนนี้ทำให้เยอะๆเลยนะคะในวัดจะมีตู้เขียนเอาไว้ว่าชำระหนี้สงฆ์ถ้าบางวัดก็ไม่มีแต่เราอยู่ใกล้แล้วก็ใส่ซองเขียนเข้าไปถวายแล้วบอกว่าชำระหนี้สงฆ์นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะพบแต่สิ่งดีได้แต่สิ่งดีๆนะคะ จบไปสำหรับผู้ชายที่เกิดวันเสาร์นะจ๊ะมาต่อผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์จ้า สุขภาพนะคะสุขภาพดีแจ่มนะคะการเดินทางปลอดภัยขึ้นเหนือร่องใต้ปลอดภัยหมดเลยสุขภาพดีมีความสุขนะคะ การเงินนะคะจะมีเงินเข้ามานะคะใครที่คิดจะลงทุนนะคะจะ มีญาติหรือคนรู้จักนะคะที่สนับสนุนนะคะพอรู้ว่าเราจะทำอะไรเขาจะ ร่วมการลงทุนนะคะแล้วก็ แต่ว่ายังฝืดอยู่ส่วนตัวฝืดแต่ว่ามีคนมาช่วยนะคะมีคนมาช่วยมาหมุนให้ไปได้คล่องตัวนะคะถ้าผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ที่มีปัญหาเรื่องเงินช่วงนี้คือเป็นภาวะกรรมเก่าไม่ใช่บุญนะคือกุศลมีเยอะนะคะบุญกุศลที่ทำมาเยอะมากแต่ยังไม่ถึงเวลาได้ใช้กรรมเก่าอยู่นะคะเป็นกรรมเก่าลดหย่อนให้ได้แค่นี้นะคะ การงานนะคะการงานอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าคุ้มค่าผลตอบแทนจะได้กลับมาอย่างคุ้มค่านะคะสิ่งที่คิดจะได้เกิดผลหมดนะคะไม่ต้องลังเลนะคะถ้าใครทำอะไรเรื่องงานอยู่ตอนนี้นะคะในจิตในใจในกายเราว่าจะทำแบบนี้ดีดีดีทำไปเลยดีแน่นอนนะคะมุทะลุเลยนะคะสิ่งที่คิดไว้ใช่ถูกต้องนะคะเรื่องงานนี้จะออกมาทางความรู้สึกจะได้ผลหมดเลยนะคะให้ทำไปตามความรู้สึกความคิดของตัวเองเกิดผลดีแน่นอนนะคะ ครอบครัวนะคะครอบครัวจะหนุนคุณทุกเรื่องนะคะในเดือนนี้ครอบครัวจะหนุนนะคะการเงินจะเข้ามาในครอบครัวความโชคดีปาฏิหาริย์จะเกิดกับคู่ครอบครัวมีสิ่งดีงามเข้ามาหลายเรื่อง ความรักก่อยนะคะใคร คนไหนนะที่เป็นโสดนะคะที่เป็นโสดเป็นแม่ม่ายเป็นอะไรเนี่ยถ้าอายุเลย50แล้วนะคะมาตกปีนี้ในช่วงนี้ถ้าไม่มีใครมาจีบด้วยเราไม่รู้สึกชอบใครก็ให้เตรียมตัวเป็นโสดตลอดชีวิตนะคะเพราะคุณจะไม่มีคู่แล้วนะคะส่วนคนที่มีคู่ตอนนี้นะคะความรักจะก่อยนิดนึงนะคะจะแบบเบิ้งว้างนะคะจะเบิ้งว้างนะคะจะเบิ้งว้างนะคะคือไม่รุ่งถึงแม้ว่ามี สามีก็ตามนะคะช่วงนี้มันจะเป็นเหมือนผิดใจขัดใจกันความรักไม่รุ่งนะคะช่วงนี้ก็ทำใจให้สบายไม่มีวิธีแก้ไขนะคะปล่อยผ่าน แล้วก็ เสริมดวงนะคะเสริมดวงโดยการไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ถ้าเรามีญาติผู้ใหญ่คนไหนที่น่านับถือคนแก่คนเฒ่าให้ไปเยี่ยมแล้วก็ซื้อผลหมากรากไม้ไปโชว์ ไปเยี่ยมเรียกว่าไปฝากไปคือการเสริมดวงนะคะผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ใครก็ได้ที่เป็นญาติของเราหรือคนมีบุญคุณกับเราให้ไปเยี่ยมนะคะแล้วก็ซื้อสิ่งของไปฝากในสิ่งที่ท่านชอบนี่คือการเสริมดวงแล้วมันจะส่งผลให้คุณมีเสน่ห์แล้วคุณก็ปาฏิหาริย์ทุกอย่างจะดีขึ้นการเงินการทองที่ดีอยู่แล้วก็จะดีขึ้นที่มันไม่ดีขัดมันก็จะลุล่วงค่ะสรุปก็คือว่าทำตามที่บอกทั้งหมดดีหมดเลยนะคะการเงินปาฏิหาริย์การเงินจะเกิดในเดือนนี้นะคะปาฏิหาริย์ความรักก็จะเกิดมีปาฏิหาริย์หลายๆเรื่องนะสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ในเดือนนี้รอรับได้เลยนะคะเดือนกรกฎาคม 2565 นี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีพบแต่สิ่งดีได้แต่สิ่งดีๆแม่หมอตุ๊กตาพยากรณ์สวัสดีจ้า